สวัสดีจ้าพี่น้อง ป้องปายสุผู้สุคน ฝากช่องน้องใหม่ไว้ด้วยเด้อจ้ะ ปุลุสาวสุรินทร์พากินพาแซ่บ อย่าหัวเราะข่อยเด้ ข่อยก็ชื่อปุเนาะ ข่อยก็เลยเออ เอาอิหยังดีสิมันสิแบบ มีแบบ เขาเอิ้นว่าหยังเกาะ มีมิติขึ้นมาแหน่จักหน่อย กะนี่ล่ะจ้ะ ปุลุสาวสุรินทร์พากินพาแซ่บจ้า เบิ่งหุ่นก็น่าสิแซ่บอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ เป็นช่องน้องใหม่เนาะจ้ะ ฝากด้วยเนาะจ้ะ กล้องแสงสีก็สิบ่ค่อยดีนะจ้ะ โทรศัพท์ก็ราคาถูกอะเนาะ ได้ก็ได้ส่ำนี้จ้ะ ถ้าดังขึ้นมาก็สิไป ดังขึ้นมาคลิปมีคนเบิ่งหลายขึ้นมาข้อยก็สิไปซื้อเครื่องใหม่จ้ะ มาซื้อเครื่องใหม่เครื่องดีดีเฮ็ดคลิป พากินพาเที่ยวพาหยังไปเที่ยวหม้องใดก็สิถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะ คลายเครียดเนาะจ้ะ ฝากไว้ด้วยเนาะจ้ะ สิเป็นพระคุณหลายหลายจ้ะ มื้อนี้ข้อยได้นึ่งปลาจ้ะ ปลานิลเนาะจ้ะ มีนึ่งปลานิล ไอ้ แล้วก็มีแจ่วจ้ะนี่ แจ่วปลาแดกจ้ะ แจ่วปลาร้า แจ่วปลาแดก แจ่วปลาร้าที่ซื้อมาจากนี่ล่ะจ้ะ ซุปเปอร์มาร์เก็ตแถวบ้านที่ซื้อมามื้อนั้นล่ะ สี่กระปุก มีหลายรสชาติ มีพริกตาแดง แมงดา น้ำพริกเผากุ้ง มีปลาร้าสับ มีบักสะตอจ้ะนี่ บักสะตอมื้อวานที่ซื้อมานี่จากตลาดจ้ะนี่ มาแกะใส่กิน มีผักสลัด มีผักสลัด มีแครอท มีผักกะหล่ำจ้ะนี่ มีผักอิหยังนี่ กวางตุ้งบ่ มีผักกะหล่ำ มากินเลยจ้ะนี่ กินกับข้าวเหนียว พี่น้องได้หยังกินแลงน้อจ้ะ นึ่งปลานิลเนาะจ้ะนี่ โตใหญ่อยู่จ้ะ ใหญ่อยู่ นี่จ้ะ ตัวกับปลาแดกบอง อืม แซ่บอยู่จ้ะ อาชีพหลักข้อยก็หาของเก่ามาจ้ะ อาชีพหลักเลยคือหาของเก่าอะจ้ะ แต่ข้อยก็อยากมีรายได้เสริม สิได้บ่ได้ก็บ่รู้แหละ ข้อยก็ลองเฮ็ดก่อน ห่ามันได้เนาะพี่น้อง คนเราเนาะ สิมาย่ำอยู่กับหม้องกับที่ก็บ่ได้แม่นบ่จ้ะ มันก็ต้องหาแนวใหม่ใหม่ ลู่ทางใหม่ใหม่ ช่องทางใหม่ใหม่ให้เจ้าของ หาของเก่ามันก็บ่ได้ยากลำบากอิหยังดอกจ้ะ แต่บางคนเขามองเป็นอาชีพที่ เขาเบิ่งแล้วมันคือจั่ง อุ๊ย หาของเก่าสกปรกจั่งซั้นจั่งซี้แม่นบ่จ้ะ แต่ก็ช่างเขาเถาะจ้ะ เขาก็บ่ได้มาลำบากนำเราดอก เขาบ่ได้มาหาให้เรากินดอกจ้ะ เราก็หาด้วยสองมือสองขาเจ้าของนั่นล่ะจ้ะ เฮ็ดกินไปมีแรงก็เฮ็ดไป อืม สะตอจ้ะนี่ กินกับแจ่วเบิ่งก่อน อืม เข้ากันบักคัก ปลากับแจ่วปลาร้า แจ่วปลาแดก ไผนั่งเบิ่งก็หัวเราะข้อย หรือว่าสิเบะปากใส่ข้อย ข้อยก็บ่งึดดอกจ้ะ ให้แต่ว่าเบิ่งข้อยก็พอ <laughs> ข้อยก็งึด ข้อยก็บ่งึดดอก ให้แต่ว่าเบิ่งข้อย ข้อยก็ขอบคุณหลายหลายจ้ะ โทรศัพท์มันก็ ข้อยบ่มีเงินซื้อเนาะ ข้อยก็ได้ส่ำนี้ล่ะ ความสามารถข้อย memory มันก็สิเต็มแล้วจ้ะ มันถ่ายได้แป๊บหนึ่งมันก็ตัดจ้ะ ข้อยก็ต้องลบคลิปออก เพื่อที่ได้เฮ็ดคลิปใหม่ขึ้นมาจ้ะ แครอท อ๋อ อืม แซ่บหลายจนหลงหม้อง วางข้าวเหนียวหลงหม้อง แต่ละมื้อก็สรรหาแต่แนวกิน จักสิกินอิหยัง คิดบ่ออก มักแรงก็หมูกระทะล่ะจ้ะ อื้อหือ น้ำถือกลางมันพี่น้อง ก่อนมันคาคอ กินปานเด็กน้อย <laughs> กลางคาคอเห็นไหม แซ่บๆจากปลาร้าเพิ่น ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง สี่สิบสองบาทซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ตกปุกละยี่สิบเอ็ดบาท มองเขาหายเบิ่งปุก ใหญ่เนี่ยมันก็บ่ได้น้อยจ้ะใหญ่อยู่ หนึ่งร้อยสิบกรัม อืม มันก็แพ็กเกจเพิ่นยังก็มาดีอยู่เนาะ ก็ถือว่าราคาก็โอ้โห คุ้มจ้ะ เพิ่นสิว่าข้อยบ่เหือนี่จ้ะแม่นุ้ย จ้าแม่นุ้ยจ้ะ น้ำพริกเผากุ้ง แซ่บของเพิ่นอีหลีอะ ไก่หมดละสี่กระปุกข้อยกินคนเดียวเด้อจ้ะนี่ จะไปหาซื้อใหม่อยู่จักเพิ่นหมดโปรโมชันยังบุ บ่หมดโปรโมชันก็ซื้อกินจากปุกละสี่สิบสองบาทมันแซ่บจ้ะ บ่แพง ขึ้นสตอกับแจ่วปลาแดกก็เข้ากันดีดี มีหยังผิดพลาดก็ติชมกันได้เนาะจ้ะ มีหยังที่มัน ตลกก็ว่ากันไปจ้ะ คำใหญ่ๆปลาแดกเห็นบ่ แสงมันก็บ่ดีปานใดนะ วาย <laughs> โอ๊ยเนาะ อืม หัวเด้ เอาไหมเอาไหมเอาไหม จะอิหยัง อืม ไม่เหี่ยอีกเด้อ เห็นบ่จ้ะมืดเนาะมันมันสว่างโพดเนาะ อืม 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 ทำกินเอง ก็อร่อยดี ข้าวร้อนทั้งกรอบ สะตอจิ้มกับแจ่วโคตรแซ่บเลยจ้ะ มันขมต่างกับ ผักสะเดาเนาะ แต่ข้อยว่าถ้าให้ข้อยเลือกกินนะ ข้อยกินสะเดา <laughs> อันนี้มันขมแบบขมแบบ ติดคอเลยนะติดคอติดลิ้นแห้งอ่ะ มันไม่แซ่บมันจ้ะแต่การให้เขาเลือกเขาเลือกสะเดา มันก็แล้วแต่คนมักคือว่าอีกแล้วเนาะ อืม แสงบ่ค่อยชัดปานใดเนาะ มื้อนี้ก็ ฝาก ไว้ส่ำนี้ล่ะจ้ะเนาะมื้อหลังมื้อหลังก็มื้อหน้ามื้อหลังค่อยมาพ้อกันใหม่เนาะจ้ะจั่งใดฝากกดช่อง ปุลุ สาวสุรินทร์พากินพาแซ่บ ด้วยนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์มาได้จ้ะ ผิดพลาดประการใดก็แนะนำได้เลยจ้ะ มื้อนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะสวัสดีจ้า บ๊ายบาย